โปร่งขึ้นกว้างขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับจากที่ไม่มีบางคนอาจจะไม่ได้ใช้เปิดแบบนี้ตลอดเวลาหรอกครับแต่มันทำให้ห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกว่ามันโปร่งมากขึ้น control ฝั่งซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งขวาก็ control ฝั่งนี้เอาได้เลยครับ จุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องนั่งสบาย segment ของเขาเนี่ยตอบรับว่ามีคนขับรถให้ หรือจะขับเองก็สบาย ปรับอุณหภูมิจากแอร์หลังได้ตรงนี้นะครับเนี่ยปรับความแรงพัดลม ปรับอุณหภูมิ 32,000 กิโลเมตรนะครับผม warranty ศูนย์เบนซ์ยังคงอยู่นะครับโอ้โหเดิมๆแห้งๆนะครับผมเห็นไหม กล้อง 360 องศานะครับตรงนี้ สวัสดีครับผมเอิร์ธจาก TOPCAR นะครับแล้ววันนี้นะครับผมอยากมาแนะนำรถ คันนี้เลยครับผม Mercedes-Benz E-Class นะครับอยู่ในโฉมของ W213 นะครับผมซึ่งคันนี้ออปชันเยอะมาก ๆ เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับ E350e ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมกันดีกว่านะครับหนึ่งเลยไฟหน้าของคันนี้นะครับดูครับยังใสสวยงามมากๆนะครับ ชุดแต่ง AMG รอบคันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นร่องแบบนี้ตัดแบบนี้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่ง AMG ของในโฉมนี้นะครับ ดาวหน้าก็มีระบบ Distronic นะครับที่ช่วยกะระยะเบรกในกับคันหน้านะครับผมเนี่ยจะมีเส้นๆแบบนี้อยู่ คันนี้บอกเลยก็ประหยัดน้ำมันด้วยและที่สำคัญได้ออปชันเยอะมากด้วยสัญลักษณ์โลโก้บนกระจกนะครับยังเป็นเขียนว่า Carl Benz อยู่นะครับนั่นหมายความว่าเป็นกระจกเบนซ์ของแท้นะครับยังไม่เคยเปลี่ยนมานะครับดูข้างประตูนะครับผมเห็นไหมครับ สีดำเนี่ยก็จะดำทั้งหมดเลย สวยงามออปชันแรกเลยครับ Keyless ครับ กุญแจผมอยู่ในนี้นะครับ ปิดก็ตรงนี้ แค่นั้นเองเห็นไหมสังเกตจากหูกระจกนะครับ เปิด มาชมข้างในกันครับ ดูสิครับรักษามากๆนะครับผมพี่เจ้าของนะครับ ก็มาติดฟิล์มมาทางเรา แล้วก็ บอกว่าอ้าวน้องขายรถด้วยเหรอ เดี๋ยวพี่เอามาให้ดูอยู่แถวนี้นี่เอง นี่ครับผมเห็นไหมครับว่าชุดแต่ง AMG เนี่ยด้านใน trim นะครับก็จะเป็นแบบคาร์บอนนะครับพวงมาลัยยังดูสวยงามมากๆ ท้ายตัดแบบนี้นะครับโอ้โหเลขกิโลเมตร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกที ลำโพงนะครับเป็นเครื่องเสียงของ Burmester นะครับผมเบาะปรับไฟฟ้า Memory 3 จุดนะครับปรับดึงน่องไฟฟ้าตรงนี้นะครับมีแฟนหรือภรรยานะครับหรือลูกนะครับก็ปรับให้กดตรงนี้1ทีแล้วก็ปรับให้จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมยังไม่ลอกสติกเกอร์ออกเลยนะครับผมยังไม่ลอก wrap ใสแบบนี้ออกเลยนะครับสตาร์ทให้ฟังโอ้โหเบาะนุ่มมาก 213 เนี่ยฮิตมาตลอด ผมบอกเลยว่า E350e E20D ชุดแต่ง AMG นะครับไปไวแน่นอนครับผมนี่ครับเป็น push start ด้วย สตาร์ทแล้วนะครับแบบนี้ครับผมอ่ะชมครับ เลขกิโลเมตรนะครับผมมั่นใจว่าติด1ใน 5 เลขกิโลเมตรน้อยที่สุดของโฉม W213 นะครับ 32,000 กิโลเมตรนะครับผม warranty ศูนย์เบนซ์ยังคงอยู่นะครับ 26 ธันวาคม พศ 2566 ซึ่งหมายความว่าหมดสิ้นปีนี้นะครับ และคันนี้เปลี่ยนโช้คถุงลมให้หมดเรียบร้อยแล้ว รวมถึงคอมแอร์ด้วย มาดูโฉมข้างในกันนะครับ เห็นไหมครับว่าเบาะสภาพยังสวยงามอยู่มากๆ เบาะแน่นนั่งสบายแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับ ช่องเก็บของใช้งานได้ตามปกตินะครับ trim ยังดูสวยงามมากๆนะครับ ตรง piano black ตรงนี้ก็ยังดูสวยงามมากๆ จุดเด่นของเขาเลยนะครับ ผมต้องแจ้งเลยว่านาฬิกากลางของเขาเนี่ยทำออกมาได้หรูหราทำให้ห้องโดยสารเนี่ยเฮ้ย ดูหรูว่ะ ลงประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยผ้าหลังคาสีดำนะครับตัว AMG ที่สำคัญนะครับ Panoramic Glass Roof ครับ นั่นก็คือตัวหลังคาแก้วนั่นเองนะครับทำให้ห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกว่าโปร่งขึ้นกว้างขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับจากที่ไม่มีบางคนอาจจะไม่ได้ใช้เปิดแบบนี้ตลอดเวลาหรอกครับแต่มันทำให้ห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกว่ามันโปร่งมากขึ้นนะครับผมลองปิดดูครับเห็นไหมครับใช้งานเปิดปิดได้ตามปกติ ก็รองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะครับก็จะมีระบบ Ambient Light นะครับปรับได้มากสุดถึง 64 เฉดสีนะครับเห็นไหมครับโอ้โห น่าใช้งานนะครับเนี่ยปรับได้หมดเลย 64 เฉดสีนะก็มีระบบ ESP นะครับ Camera Park Assist ทุกอย่างเนี่ย โอ้โห Active Brake Assist ที่เป็นตัว Distronic นะครับตรงดาวกระจกด้านหน้านะครับ Blind Spot ก็มีอีกด้วยนะครับสำหรับเตือนรถด้านข้างเวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะครับผมระบบการขับขี่นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 รูปแบบนะครับ Eco ครับ Comfort Sport Sport Plus และ Individual นะครับผมก็สามารถเซตได้ทั้งหมดนะครับ ตรงหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะเปลี่ยนตามรูปแบบนะครับ Sport อันนี้ แล้วก็ลงมา Classic และ Progressive นะครับผมจะมีระบบ Head Up Display บนกระจกด้วยนะครับ กล้องด้านหลังนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มเติมดูได้ตรงนี้นะครับ กล้อง 360 องศานะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โห ครบจริงๆ แบบนี้นะครับพวงมาลัยทรง AMG แบบนี้นะครับ ท้ายตัดแบบนี้นะครับ ปรับการใช้งานแบบไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงแบบนี้นะครับ Paddle Shift ก็ใช้งานได้แบบนี้นะครับ เกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยตรงนี้นะครับ ทัชสกรีนตรงนี้ทำไมถึงมี 2 จุดแน่นอนครับ ฝั่งซ้ายคือสามารถ control ฝั่งซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝั่งขวาก็ control ฝั่งนี้เอาได้เลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยใช้งานง่ายมาก คันนี้ประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับ บอกเลยเนี่ย โหนั่งสบายมากที่สำคัญปรับอุณหภูมิจากแอร์หลังได้ตรงนี้นะครับเนี่ยปรับความแรงพัดลม ปรับอุณหภูมิได้หมดเลยเนี่ย โอ้โหนั่งสบายมากพอมีหลังคาแก้วโปร่งนะครับ คือรถ segment เนี้ยให้ความรู้สึกว่าขับเองก็สบาย มีคนขับให้ก็สบายอีกด้วยลำโพงเครื่องเสียง Burmester มีแอร์ด้านข้างตรงนี้เพิ่มเติมมาอีกด้วย แอร์ทุกทิศทางไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ม่านเห็นไหมครับ อ่ะมีอีกด้วยม่านหลังก็อยู่ตรงนี้ที่ผมกดเปิดไว้นะครับผมเนี่ยโอ้โห น่าใช้งานสุดๆอ่ะตรงนี้วางแขน แบบนี้ได้ นั่งสบายๆ อยู่ในตำแหน่งที่ดี Legroom Headroom โอเคทั้งหมดนะครับผม ช่องเก็บของตรงนี้ก็มีเพิ่มเติมด้วย อยากวางแก้วน้ำทำยังไง กดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ ง่ายสุดๆ โอ้โห รถนี้น่าใช้งานออปชันเยอะสุดๆ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกันครับ มาดูในส่วนของท้ายรถของคันนี้กันนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายแบบ Stardust นะครับ เห็นไหมครับ ดูหรูหรามากๆนะครับ แบบนี้ เห็นไหมโอ้โห ดูสวยหรูหรามาก แต่ง AMG รอบคันเนี่ย ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้โห ดูสิครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ เนี่ย ดึงชาร์กตรงนี้มา ปึ้ง ปึ้ง พับเบาะได้เลย แค่นั้นเอง โอ้โห เนี่ย ใช้งานได้นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า โอเค มาดูในส่วนของเรื่องของตัวล้อนะครับ ผมเคยรีวิว CLA อะไรพวกนี้ไป ซึ่งทุกท่านก็จะทราบว่าผมเป็นคนชอบล้อลาย 5 ก้านแบบนี้ อยู่แล้ว ทรง AMG นะครับ ขอบ 19 นิ้วนะครับ ซึ่งตัวยางก็มาพร้อมกับตัวมิชลิน ใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผมก็ เดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันดีกว่า พลังเบนซินไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับผม นี่ เห็นไหมครับ มาดูน็อตกันก่อน เห็นไหมครับ นี่ครับ โอ้โห เดิมๆ แห้งๆ นะครับผม เห็นไหมเนี่ย แห้งๆ เดิมๆ น็อตแก้มข้างเรียบร้อยดีนะครับ ขาไฟเดิมๆ เครื่องแห้งๆ ไม่มีซึมนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ เพิ่งเข้า service เมื่อตอน 32,000 นิดๆ นะครับผมก็เพิ่งเข้า service มาแล้วก็ขายเลย ใหม่มากๆ คันนี้ แค่เลขกิโลเมตรก็ตกใจแล้ว 32,000 กิโลเมตร มือเดียวนะครับคันนี้มาดูตัวแก้มข้างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับสัญลักษณ์ EQ Power นะครับ ซึ่งเป็นตัวใหม่และจากตัว 16 17 เนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมเนี่ยดูครับ E-Class เนี่ยเขาเป็นรถที่ค่อนข้างยาวมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนตั้งแต่ E-Class ในสมัยก่อนเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องนั่งสบาย segment ของเขาเนี่ยตอบรับว่ามีคนขับรถให้ หรือจะขับเองก็สบายนะครับผมเนี่ยโอ้โหดูล้อลาย5 ก้านซะก่อนล้อสภาพยังสวยงามอยู่เลยนะครับ น่าใช้งานมากๆ เดี๋ยวฟังราคากันครับ มาฟังราคาของเจ้าคันนี้กันนะครับ Mercedes-Benz E-Class นะครับ E350e ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ ปี 2018 นะครับ เลขกิโลเมตรอยู่ที่ 32,000 กิโลเมตรนะครับ มือเดียวยังมี warranty ศูนย์ถึง 23 ธันวาคม พศ 2566 นะครับ ซึ่งคันนี้คุ้มค่ามากๆ บอกเลยครับว่ามี warranty ด้วยแล้วก็ออปชันเยอะมากๆนะครับ ทาง TOPCAR ขอเสนอขายครับ 1,699,000 บาทนะครับ อยากได้ทำยังไงครับ เปิด Google Map ของท่านนะครับ search ว่า TOPCAR 88 หรือสแกน QR Code ตรงนี้นะครับ ทางเราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง6โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับ หรือ add ไลน์มาสอบถามได้ที่ @topcar888 นะครับผมอยากชมสต็อกรถของเราทำยังไงครับ www.topcar88.com นะครับ เมนูด้านซ้ายบนสนใจซื้อรถนะครับ ก็จะมีรายละเอียดตัวรถ และตารางผ่อน 4 5 6 7 ปีอยู่ด้านล่างนะครับ ผมเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับผม และฝากลูกค้า YouTube นิดนึงนะครับ อยากให้มาติดตามที่ Facebook ของ Top Car นะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆ แคมเปญดีๆ มากมายนะครับ และรถเข้าใหม่ก่อนใครจองได้ก่อนรีวิว อย่างเช่นคันนี้นะครับ ก็ที่ Facebook ของ Top Car นะครับ โอเค ย้ำอีกครั้งครับ Mercedes-Benz E350e ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ เลขกิโลเมตรอยู่ที่ 32,000 กิโลเมตรนะครับ และยังมี warranty ศูนย์ถึง 23 ธันวาคม พศ 2566 นะครับผม ในราคาเพียง 1,699,000 บาทนะครับผมถามถึงว่าในราคาล้านกลางเนี่ยจะได้รถอะไรที่ออปชั่นเยอะมากขนาดนี้ ถ้าเรานับที่เป็นรถยุโรปนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละครับว่าคันนี้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์แน่นอนนะครับผมในราคาเพียงแค่ 1,699,000 บาทนะครับยังไงก็แอดไลน์มาสอบถามได้ที่ @TopCar88 นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับอย่าลืมครับซื้อขายรถต้อง Top Car นะครับขอบคุณครับ